ร้านมันไม่หรู เราพูดถึงอะนะมันไม่หรู
อืม
แต่กินแล้วเราใจ
สวัสดีจ้ะกัมจ้ะจากกินเที่ยวคุยกับกัม Channel ก่อนที่ดูคลิปนี้ยังไงผมฝากกดติดตาม สวัสดีจ้ะกัมจ้ะ ไปจ้ะ สวัสดีจ้ะกัมจ้ะจากกินเที่ยวคุยกับกัม Channel ก่อนที่คุณจะดูคลิปนี้ยังไงผมฝากกดติดตามใน Facebook และ YouTube กินเที่ยวคุยกับกัมด้วยนะจ๊ะวันนี้ครับผมจะมาตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายในราคา สามร้อย บาทใช่คุณฟังไม่ผิดครับขายในราคา สามร้อย บาทผมบอกเลยว่าผมอยากจะกินร้านนี้มากเพราะร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีช่วงหนึ่งในโซเชียลเขามีการดราม่าเกิดขึ้นว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ทำไมราคาสูงจัง แต่ว่าร้านนี้เป็นร้านที่ผมกับคุณพ่อกินตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กๆผมเลยจะกลับมากินอีกครั้งหนึ่ง และวันนี้ผมอยากได้ชามพิเศษในราคาสามร้อยบาทไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงตอนนี้ครับผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ข้างหลังผมคือดิโอลด์สยามพลาซ่าครับผมจะเดินทะลุเข้าซอยตรงนี้ไป หน้าปากซอยมีห้างทองทองใบเราจะเดินทะลุซอยนี้เข้าไปข้างในกันไปดีกว่าไป นี่แฟนครับ พอคุณออกจากตรอกพานุมาตรแล้วให้คุณเลี้ยวขวามันจะมาทางสี่แยกสี่กั๊กพญาศรี แล้วตรงเนี้ยมันจะมีร้านชื่อร้านเต็กไถ่อยู่ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรามาตามหา อยู่ในซอยตรงร้านเต็กไถ่นี่เลยปะ นี่เหรอ อืม ผมเอาสามร้อยครับ
เส้นอะไรจ้าแห้งน้ำ
เอาบะหมี่แห้งครับอีกคนหนึ่งเอาเส้นเล็กครับ
เส้นเล็กอะไรลูก
เล็กแห้งเอาให้เขารู้ว่าของดีเป็นยังไงผมอ่ะเห็นตั้งแต่วันนั้นแล้วที่มันลงกันอ่ะในไอ้เฟซบุ๊กอ่ะ
เยอะใช่ไหมของพี่อ่ะ
แล้วผมมันหงุดหงิดมากเลยให้มันรู้ว่าของอร่อยเป็นยังไง พวกมึงไม่กินของอร่อยกัน
อร่อยอร่อยสกปรกก็สกปรกมันเก็บไปกินกันนะแล้วมีคนเปล่าทานไปเฮอ่ะคุณเคยไปกินไหมอ่ะไม่เคยฟังเขา มันสมควรไหมอย่างเงี้ย
ไอ้คนที่มันไม่เคยกินแล้วบอกไม่อร่อยได้ไง
เออ ถ้าปากดีนี่นะ
อืม
อย่างนี้ต้องจัดห้า จริงๆอะนะมาของอากงก่อน อากงนี่มาจากเมืองจีนอะ แต่แกไม่ได้ทำแบบนี้ แกเล็กแกใช้บะช่อแล้วก็เคี่ยวปลาลูกชิ้นทำเองอ่ะเกี๊ยว กุ้งอะไรพวกนี้อ่ะ เพราะว่าปู่ฉันทำกับข้าวอร่อย
แล้วอย่างนี้รวมๆกันเป็นกี่ปีแล้วอะฮะ
โอ้ยหกสิบกว่าปีแล้ว แต่พ่อพ่อกับฉันนะ
ตอนเริ่มเริ่มขายทำไมถึงต้องแบบใส่เครื่องนงเครื่องในใส่อะไรเยอะแยะขนาดนี้
พ่อก็เป็นคนริเริ่ม
แล้วตอนทำคนเห็นเขาร้องไงบ้างไง
สะใจดี
คุ้ม
<laughs> สิ่งที่เธอลวกเล็กหั่นชิ้นเล็กลวกแล้วมันก็ เมื่อเราคิดว่าเราจะกิน คิดว่าจะขายแล้ว อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะ
อย่างวันนี้ผมมาถึงเก้าโมงนี่ผมมาสายไปไหมเนี่ย
เพิ่งเสร็จเนี่ย
แล้วปกติหมดกี่โมงฮะ
บ่าย บ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆแล้วแต่
เฮ้ยแต่วันก่อนผมมาเที่ยงก็หมดแล้วนะ ไอ้ปกติมีแปดสิบบาทกับร้อยยี่สิบใช่ไหมและไอ้ชามสามร้อยนี่มันมันมีมายังไงฮะ
อยู่ที่คนทำเมื่อเธอกล้ากินฉันก็กล้าขาย
เอ่อ
แค่นั้นแหละ แล้วไปไปมาก็เลยติดกันไงจัดไป เหลือไว้ให้เธอ
โอ
เพราะว่าฉัน้ไป
ย
เพราะว่าฉันเอาไปกินข้าวสักชิ้นหนึ่ง
แสดงว่าไอ้เมนูสามร้อยนี่ถ้าอยากมากินต้องแบบเป็นคนสนิทจริงๆนะ
จริงๆถึงทำ ไม่สนิททำไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหก๋วยเตี๋ยวอะไรวะชามละสามร้อย มันไม่ใช่ว่าทั่วไป ไอ้เธอพิเศษเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
อ้าวให้หมดเลยอ่ะ
อันเนี้ย คือชามพิเศษที่เจ๊ทำให้เรามา นี่ชามนี้ได้มาแล้ว บอกแล้วว่าอันเนี้ยคือพิเศษ ถ้าอยากมากินนี่คือต้องโทรแบบมาขอเจ๊แกนะว่าอยากกินชามพิเศษแบบเนี้ยเพราะปกติหน้าร้านอ่ะแกไม่ได้มีทุกวัน เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้ เผื่อใครอยากจะกินชามพิเศษแต่ไม่รับประกันว่าเจ๊แกจะทำให้หรือเปล่าและถ้าอยากกินต้องมาแต่เช้าตอนนี้ผมมาถึงเก้าโมงปกติร้านเปิดเก้าโมงครึ่งผมรีบมาก่อนเพราะเดี๋ยวทุกอย่างจะหมดคนเยอะบางวันแบบผมมาถึงนี่เนี่ยประมาณเที่ยงอ่ะของหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้จะเริ่มต้นจากอะไรดีคือถ้ามองจากเป็นเข้าไปในชามเนี่ยบอกบอกเลยว่ามันจะไม่เห็นเส้นนึกออกไหมคือ มองเข้าไปเนี่ยคือผมไม่เห็นเส้นแล้วนะที่เห็นนี่คือเครื่องของก๋วยเตี๋ยวทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงจี้ ตับเดี๋ยวดูดูทีละชิ้นดีกว่านี่เซี่ยงจี้คุณดูคุณดูชิ้นนะ นี่คือเซี่ยงจี้แล้วคุณเทียบกับมือผมมือผมใหญ่นะครับแล้วคุณดูชิ้นดิครับเทียบมาชิ้นขนาดนี้นี่ดู นี่มันคือพับอยู่ชิ้นขนาดนี้ แล้วคุณดูตับ นี่ครับอันนี้ตับอันนี้คือตับจริงๆไม่ให้เศษตับที่แบบไปซื้อมาอันนี้คือตับจริงๆ แล้วคุณดูไส้ ไส้ชิ้นใหญ่แล้วเจ๊แกบอกว่าไส้แกไม่มีกลิ่นเดี๋ยว เออไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคุณไส้เนี่ยทำยากมากคือถ้าเกิดล้างไม่ดีข้างในมันจะมีกลิ่นอยู่อันนี้คือมันไม่มีกลิ่นนะคือเครื่องในไม่มีกลิ่นเลย เดี๋ยวนะผมจะแหวกไปเรื่อยๆผมแหวกไปผมก็กลืนน้ำลายไปคุณดูแต่ละชิ้นดิ นี่คือเจ๊ กระเพาะหมู เจ๊แกให้ชิ้นมาเท่านี้ อันนี้เป็นกระเพาะหมูที่ใหญ่มาก เอาจริงๆผมว่าอันนี้มันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวผมว่ามันเริ่มเป็นแบบเหมือนเป็นจะเป็นเกาเหลาเครื่องในแล้ว คุณเคยกินก๋วยเตี๋ยวที่เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวข้างทางแล้วเป็นเนื้อหมูชาชูป่ะ สมัยก่อนไม่มีครับคำว่าหมูชาชูแต่ตอนนี้เข้าใจคำว่าหมูชาชูไหมครับอันนี้คือหมูนะครับ ชิ้นเท่านี้ครับ นี่ครับชิ้นเท่านี้ ผมบอกเลยว่าชิ้นเท่านี้ผมบอกเลยว่าใครอยากเรียนรู้การทำหมูย่างหมูชาชูอะไรก็ตามนี่ฮะร้านนี้ผมบอกนี่คือเทพแห่งการทำหมูชาชู Streetfood คุณดูไว้หมูมันต้องชิ้นอย่างนี้นี่เนื้อหมูจริงๆผมแหวกไม่ได้แล้วจริงๆนะในในชามคือทุกอย่างเครื่องมันแน่นมากผมอยากให้ดูข้างในแล้ว คุณดูเกี๊ยวผมให้ดูเกี๊ยวก่อน ปกติเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวเราจะเจอเกี๊ยวใช่ไหมไอ้เกี๊ยวที่เขาเอาแผ่นเกี๊ยวมาทอดอันนี้คือเกี๊ยวที่ข้างในอ่ะยังมีเนื้อหมูสับ ห่อเข้ามาอยู่เลย และเกี๊ยวมาไม่ได้แบบน้อยๆนะครับ ใส่มานี่มีสาม สามชิ้นสี่ชิ้นเอาใส่เข้าไป กินกันให้ร้อนในเลยวันนี้ และที่สำคัญคือเวลาที่เจ๊แกทำเดี๋ยวผมจะแหวกให้ดูนะ
เจอเส้นแล้ว
เดี๋ยวผมเจอเส้นแล้วนี่ แล้วผมเจอเครื่องปรุงคือผมบอกเลยว่าของเจ๊แกคุณไม่ต้องปรุง ก๋วยเตี๋ยวเจ้าไหนกินแล้วปรุงอ่ะเจ้านั้นน่ะผมบอกเลยว่า ภาษาจีนเขาเรียกหมอเจี๊ยะ แต่ร้านเนี้ยเขาปรุงมาให้แล้วพูดไปคือน้ำลายไปแล้วเราก็เจอเส้น แล้วคุณดูเส้นนะ ผมยังไม่ชินเพราะว่าผมอยากให้ดูเลยว่าเส้นน่ะที่แกลวกมาปกติถ้าเกิดเราเจอร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาลวกเส้นน่ะแล้วเส้นจะติดกันเป็นก้อนแต่ร้านเนี้ยคือเจ๊แกลวกเส้นออกมาเนี่ยอันนี้คือเป็นเส้นเส้นเส้นน่ะเก็บไว้กินทีหลังผมขอกินเครื่องในก่อนผมเริ่มจากตับ คำเดียวไม่หมดหรอกชิ้นใหญ่มาก ตับลวกอ่ะคุณ มันไม่สุกมันไม่ดิบมันกลางๆแล้วมันกำลังเด้งดึงเด้งดึงแล้วเคี้ยวเข้าไปมันแบบโหคุณ มันเป็นมื้อแรกของวันที่ดีมากอ่ะนี่คือตับลวกนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ นี่นี่คือเซียงจี ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นคาวอีกแล้วแล้วผมชิมเลยนะ หวานนุ่มกรึบทานง่ายละลายในปากอ่ะ ร้านไหนที่อยากจะเปิดร้านขายต้มเครื่องในอ่ะมาเรียนรู้สูตรจากแกนะสุดยอดมากอ่ะจักรวาลของชามก๋วยเตี๋ยวชามนี้นี่กว้างใหญ่ไพศาลมากผมก็เจอกระเพาะกระเพาะที่ชิ้นหนาขนาดนี้เนี่ย อันนี้คือกระเพาะจริงๆโอ้โห ผมขอกินทั้งคำนะ พูดไม่ได้หรอ มันเต็มปากมันอร่อย คุณ กระเพาะมันจะมีกลิ่นของพริกไทยบางๆแต่ไม่ฉุน ผมอยากจะชิมหมูชาชูที่นี่มากแต่ชิ้นใหญ่อะผมจะกินคำเดียวหมดไหมเนี่ยคุณดูชิ้นดิ แล้วถามว่าอันเนี้ยที่มันพิเศษคืออันเนี้ยคือ เป็น ช่วงปลายของหมูที่พอเวลาย่างมาช่วงเนี้ยมันจะกรอบ ข้างนอกข้างในมันจะนุ่ม ซึ่งแต่ในแต่ละชิ้นน่ะมันจะมีแค่ สองชิ้นสองคำเท่านั้นเองแล้วผมจะลองกินทั้งคำดู หวานนำ ข้างนอก ย่างจนเกรียม ส่วนข้างในอ่ะ เนื้อชุ่มฉ่ำเด้งดึง อันเนี้ย ผมบอกเลยว่าอันนี้กินแล้วแบบมีความสุขมากอ่ะที่คุณได้กินหมูชิ้นเท่านี้ เฮ้ยอันเนี้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะอืม เกี๊ยวกรอบ ไส้หมูล้วน นั่น ดูแต่ตา อันเนี้ย ลวกดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวขอชิมเส้นก่อน เส้นบะหมี่เนี่ยนะมันอยู่ที่การเลือกคุณว่าคุณต้องเลือกเจ้าที่มันดีแต่เลือกเจ้าที่ดีแล้วคุณต้องลวกถ้าคุณลวกไม่เป็น มันจะติด นี่ทิ้งไว้ตั้งนานแล้วนี่ยังไม่ติดเลย โห เอาเป็นว่าโดยส่วนตัวใครจะมองว่า ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ราคายังไง ผมไม่ทราบ แต่ในส่วนตัวผมผมมองว่าของคุณภาพขนาดนี้ กับราคาอย่างนี้ ถือว่าไม่แพง ยังไง ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะจ๊ะ คือปกติมาร้านก๋วยเตี๋ยวอะ น้ำซุปที่เขาแถมให้อะมันไม่ต้องรีวิว แต่ร้านเนี้ยขอรีวิวหน่อยอันนี้คือน้ำซุปที่เขาแถมมาให้ สีอย่างนี้นะ มันคือน้ำต้มเครื่องในที่คุณแบบไปกินร้านพวกร้านเกาเหลาเครื่องในนึกออกปะคืออันนี้เลยอะครับ นี่คือน้ำซุปที่แกให้แล้วผมบอกว่า แค่ชามนี้สำหรับผมอะผมว่าผมคุ้มแล้วนะเออแล้วตอนนี้เจ๊ทำทำคนเดียวอยู่ไหมเนี่ย
คนเดียว ศิลปินเดียว
ยังไม่ปิดร้านง่ายๆใช่ไหม
ก็ไปเรื่อยๆนะ ถ้าถามว่าจะโหมไหมก็ไม่โหม เอาเท่าที่กำลังเราไหว เหนื่อยมากก็หยุด อย่าไปคิดอะไรมากมายเลยพรุ่งนี้เช้า
คราวที่แล้วนี่ซื้อกลับไปพ่อได้กินพ่อดีใจ พ่อบอกเออแล้ว เจ๊แกสบายดีไหมพ่อยังเรียกเจ๊อยู่เลยนะ
พี่ต้องไปฝากพ่อด้วยวันเนี่ย
ฝากด้วยสิ ไม่ฝากได้ยังไงล่ะ
อ่าใช่ไหม
เนี่ย
<laughs> อยู่เถอะปูนนี้ละ
อืม
ฉันยังบอกพ่อพ่อ อายุมันมีแต่ลดลงนะ จะไปวันไหนก็ไม่รู้อยากกินกินอยากทำบุญอะไรเอาไปเลย ไม่ใช่ถึงเวลาแล้วก็กินไม่ลงกินสิกินสิมันกินไม่ได้แล้วอ่ะ
สำหรับร้านนี้นี่เราได้สามถุงเดี๋ยวเรากลับไปฝากคนที่บ้านเราด้วยแล้วก็วันนี้นะผมจะปักจุดปักหมุดไว้ให้กับร้านร้านนี้เลยอันนี้เป็นร้านที่ผมแนะนำมากใครอยากตามรอยอยากรู้ว่าอร่อยจริงไหมผมขอให้มานะครับผมแล้วมาแล้วมาเขียนคอมเมนต์ให้ฟังด้วยยังไงผมฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ใน YouTube Facebook Twitter ไอ จี กินเที่ยวคุยกับกั๊มแล้วเจอกัน Vlog หน้าเจ๊ลาแล้วครับเจ๊สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ